จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 เฮ้ย
ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่กลางไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานเรื่อยไป ส่วนเท้าของเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยเท้าของเรา ไปไหนไหนด้วยเท้าของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับคุณครูกบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยเรื่องร่างกายของเรา เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ร่างกายของเรามีอวัยวะส่วนใดบ้าง เด็กๆคนไหนรู้ช่วยคุณครูกบตอบด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูกบจะมาบอกเด็กๆว่าอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือ ตาค่ะเด็กๆ ตา ตาเรามีกี่ข้างคะเด็กๆ มีสองข้างอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ตาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ eye พูดตามคุณครูกบสิคะ eye ตา เก่งมากเลยค่ะ แล้วตาของเด็กๆอยู่ตรงไหนคะ ชี้ให้คุณครูดูหน่อย นี่เก่งมากเลยค่ะ ตาแล้ว ต่อไปอะไรอีกคะเด็กๆ จมูก จมูกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ nose จมูก พูดตามครูกบสิคะ nose จมูก เก่งมากเลยค่ะ แล้วไหน จมูกของเด็กๆ เอาไว้ทำอะไรคะ อ่าถูกต้องเลยค่ะ เอาไว้หายใจ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก แล้วจมูกของเด็กๆ อยู่ตรงไหนคะ ชวนครูคิดหน่อยสิเด็กๆ จมูกของน้องอยู่ตรงไหนชี้ให้ครูดูหน่อย นี่ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆ ปาก ถูกต้องเลยค่ะ ปากภาษาอังกฤษว่า mouth พูดตามคุณครูกบสิคะ mouth ปาก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วปากมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ หน้าที่ของปากคืออะไรคะ อ่า ปากเอาไว้กินหรือรับประทานอาหารใช่ไหมคะ ใช่แล้ว แล้วปากน้องอยู่ตรงไหนชี้ให้ครูกบดูหน่อย อยู่ตรงนี้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปก็คือ หู ใช่แล้ว หู หูภาษาอังกฤษว่า ear ear หู พูดตามครูกบสิคะ ear หู เก่งมากเลยค่ะ แล้วหูของเด็กๆ มีกี่ข้างคะ หูของคนเรามีกี่ข้างคะเด็กๆ มีสองข้าง อยู่ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา แล้วหูของเด็กๆ เอาไว้ทำอะไรคะ อ้าว ถูกต้องค่ะ เอาไว้ฟัง อ่า ถูกต้องค่ะ แล้วหูของเด็กๆอยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ตรงไหนชี้ให้ครูดูหน่อย อยู่ตรงนี้ เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะเด็กๆ นี่ คืออะไรคะ มือ มือภาษาอังกฤษว่า hand พูดตามครูกบสิคะ hand มือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไหน มือของคนเรามีกี่ข้างคะเด็กๆ มีสองข้าง มีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา มือของเด็กๆ เอาไว้ทำอะไรคะ หยิบจับสิ่งของใช่ไหมคะ อ่า หยิบจับดินสอ หยิบจับช้อน หยิบจับกล่องนม เวลาน้องจะกินขนมน้องก็ใช้มือหยิบจับใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องแล้ว ในมือของเด็กๆคะ ชูมือของเด็กๆให้คุณครูดูหน่อย อ่า นี่มือของเรา มือของเด็กๆมีสองข้าง แล้วเรามาดูกันสิคะว่ามือของเรามีนิ้วกี่นิ้วคะ มีนิ้วกี่นิ้ว เอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีกี่นิ้วคะเด็กๆ สิบนิ้วถูกต้องเลยค่ะ แล้วมาดูสิคะว่าเรามีนิ้วอะไรบ้าง เอาชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ชี้ตามครูกบนะคะ นิ้วโป้ง นี่คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และก็นิ้วก้อยค่ะเด็กๆ อ้าว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มีนิ้ว โป้ง ถูกต้องค่ะ นิ้ว ชี้ ถูกต้องค่ะ นิ้ว กลาง ถูกต้องค่ะ นิ้ว นาง ถูกต้องค่ะ นิ้ว ก้อย เก่งมากค่ะ ตบมือตัวเองหน่อย แล้วอย่างสุดท้ายล่ะคะ ก็คือเท้า เท้าของเด็กๆ เท้าภาษาอังกฤษว่า foot เท้า เท้าของเด็กๆมีกี่ข้างคะ มีสองข้างเหมือนกัน มีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เท้าของเด็กมีหน้าที่ทำอะไรคะ เดิน ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีเท้าเดินได้ไหมลูก ไม่ได้ เรามีเท้าสองข้างเอาไว้เดิน เวลาเด็กๆจะไปไหนก็ใช้เท้าเดิน แล้วเวลาเด็กๆวิ่งล่ะคะ ใช้อะไรวิ่ง ใช้เท้าวิ่งเหมือนกันค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ตบมือหน่อย อ้าว พูดคำว่าเท้าภาษาอังกฤษตามคุณครูค่ะ foot foot เท้า เก่งมากเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ร่างกายของเราไปแล้ว ก่อนที่จะจบกิจกรรมวันนี้นะคะ เวลาเด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมเลย คุณครูบอกแล้ว ก่อนที่น้องจะเป็นคนเก่ง น้องต้องเป็นคนดีก่อน เด็กๆที่เป็นคนดีได้ต้องทำยังไงบ้าง อยู่บ้าน เล่นแต่โทรศัพท์ได้ไหม เป็นคนดีไหมคะ ไม่เป็นคนดีเลย ถ้าเด็กๆเล่นแต่โทรศัพท์ เด็กๆไม่เป็นคนดีและเด็กๆก็ไม่เก่งด้วย อยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาด ช่วยคุณแม่ น้องๆอาจจะช่วยคุณแม่ กวาดบ้าน หรือบางคนอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เวลาน้องทานอาหารน้องก็หยิบ จานข้าวเอง เก็บจานข้าวเองใช่ไหมคะ เวลาน้องจะดื่มนมน้องก็ไปหยิบนมมาดื่มเอง ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเป็นคนเก่งเราต้องเป็นคนดีก่อน เราต้องรู้จักฝึกช่วยเหลือตัวเอง คุณครูอยากให้น้องฝึกเข้าห้องน้ำ บอกคุณพ่อคุณแม่เองว่าน้องจะเข้าห้องน้ำเองนะคะ น้องจะอาบน้ำเอง น้องจะเข้าห้องน้ำ น้องจะทำความสะอาดร่างกายของตัวเองเอง น้องจะแปรงฟันเอง คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยนะคะ เพราะน้องเป็นคนเก่งแล้ว เราเป็นคนดีแล้ว น้องโตแล้วใช่ไหมคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกบก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ